สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราก็ จะมาคุยกันเรื่องชมพู่น้ำดอกไม้อีกนะครับ เพราะว่ามีหลายท่านถามมา ว่ามันเป็นยังไงชมพู่น้ำดอกไม้มันคืออะไรนะครับ ก็ไอ้ต้นที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยแหละครับชมพู่น้ำดอกไม้ แต่ว่าช่วงนี้มัน ยังไม่มีลูกสุกให้ชมนะครับ ก็มีลูกเล็กๆ แล้วก็เป็นดอกอยู่ เป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็จริงๆแล้วไอ้ชมพู่น้ำดอกไม้นี่มันก็ มีมานานแล้วนะครับ นานแค่ไหนนี่ผมก็ ไม่แน่ใจนะครับ แต่จำความได้ว่าเกิดมา50กว่าปีเนี่ยจะ60เนี่ย ตั้งแต่เกิดรู้ จำความได้ก็เจอแล้วครับ เห็นแล้วชมพู่น้ำดอกไม้เห็นแต่เด็กๆนะครับ ก็แถวบ้านมีตอนนั้น นะครับ ตอนนั้น มันก็ลูกสีเหลืองๆนะครับ เหมือนที่ก็เห็นทั่วไปนั่นแหละ แต่ต้นนี้มัน ออกเหลืองอมชมพูนะครับ ไอ้ชมพู่น้ำดอกไม้นี่ ตามที่ไป ค้นดูนะครับ เขาก็บอกว่ามันเป็นผลไม้ที่ ขึ้นอยู่ใน ภูมิภาคเอเชียเราเนี่ยนะครับ อินโดจีนเนี่ยในแหล่งแถวบ้านเราเนี่ยรอบๆบ้านเราเนี่ยนะครับ ทั้งบ้านเราแล้วก็เพื่อนบ้านใกล้ๆกันนะครับ สำหรับในประเทศไทยจริงๆแล้วนี่มันมีทุกภาคนะครับ พบทุกภาค แต่ว่าเนื่องจากมัน ไม่ได้รับความสนใจครับหรือว่ามันเป็นของพื้นบ้าน เห็นแล้วเห็นทุกวันทุกวันก็เลย ไม่รู้ค่า ไม่รู้คุณค่าว่าอย่างไงอย่างนั้นนะครับ มันก็เลยเริ่มเลือนหายไปนะครับ ไอ้ที่ผมเอามาปลูกเนี่ยเพราะว่าสมัยเด็กๆ เคยชิมอยู่นะครับ ก็เคยกินอยู่ มันก็ติดใจในรสชาติพอโตขึ้นมาอยากกินอีก ไปเที่ยวหามันก็ไม่มีขายนะครับ หาซื้อไม่ได้ เคยซื้อได้ครั้งหนึ่งก็หลายปีแล้ว ที่ สมุทรสงครามนะครับ ตอนนั้น รู้สึกจะโล300นะถ้าจำไม่ผิด แต่ว่าก็ได้ ไม่หายอยากครับ พูดง่ายๆ มันไม่ค่อยมีด้วย แล้วหลังมาหาซื้อไม่ได้แล้วครับ ก็เลยไปหาต้นมาปลูกนะครับ ก็สมใจครับ ซื้อมา2ต้น ตอนนั้น เขาขาย2ต้น500นะครับ ผมก็ซื้อมา มันไม่ได้เป็นต้นอ่ะ ซื้อเป็นกิ่งมา ครับ กิ่งเล็กเดียวประมาณสัก ฟุตนึงอ่ะ กิ่งตอนสักฟุตนึงตุ้มเล็กๆ เขาขาย2ตุ้ม500ก็ลองมาปลูกดูมันก็ขึ้นดีนะครับ ก็ปลูกไว้ข้างหลังเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันเป็นไงนะครับ ก็ดูไปคุยไปแล้วกันนะครับ ไอ้ชมพู่น้ำดอกไม้นี่ พันธุ์ดั้งเดิมของมันนะครับแถวบ้านเราเนี่ย เท่าที่ผมเคยเห็นสมัยเด็กๆก็เป็นสีเหลืองนะครับลูกสีเหลืองกลมๆสีเหลือง นะครับแล้วก็เขาบอกว่ามันมีสองพันธุ์คือไอ้บ้านเราเนี่ยสีเหลือง ส่วนไอ้อีกสีหนึ่งคือสีแดงเนี่ยเป็นของมาเลเซียนะครับ มันคงจะ เอามาปลูกใกล้ๆกันปนกันไปปนกันมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ไอ้ต้นที่ผมมาปลูกเนี่ยมันเลยกลายเป็นสี เหลืองอมชมพูนะ อันนี้เม็ดยังเล็กอยู่มันก็ออกสีเข้มๆม่วงๆเนี่ยครับ เดี๋ยวพอโตขึ้นหน่อยสีม่วงก็จางลงเหลืองเข้ามาแทรก มันเลยกลายเป็นชมพูนะครับอย่างที่รู้กัน อย่างที่เคยมาโชว์มาอวดนั่นนะครับ ตอนนี้มัน ยังไม่มีสุกนะครับ มันก็เลยได้ดูแต่ ดูซิมันมีลูก ใหญ่ พอจะได้เห็นมั้งไหม นี่ผมห่อไว้หมดละ อันนี้ลูกใหญ่ซะหน่อยมาแกะดูก่อน เนี่ยครับ อันนี้มัน ออกติดดินเลยวางอยู่กับดินผมก็มาห่อมันเนี่ยออกสีอย่างเงี้ยครับ แต่นี่ยังไม่สุกนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ ออกชมพูชมพูไอ้สีม่วงมันจางไปนะครับมันก็ออกชมพูชมพูมา ก็ มีหลายท่านถามมาว่าที่บ้านนะปลูกไว้แต่ว่า พอสุกเอามากินแล้วมันฝาดๆนะครับ จริงๆแล้ว ถ้ามันสุกไม่เต็มที่นะครับ มันก็จะฝาด คือถ้าสุกยังไม่เต็มที่เนี่ยมันจะออกรสหวานหวานอมฝาดนะครับมันจะไม่หวานสนิท ลักษณะมันก็ ระหว่างสุกเต็มที่กับสุกที่ยังฝาดเนี่ยมันก็ ไม่แตกต่างครับมองด้วยตาเปล่าเนี่ยดูไม่รู้หรอกผมก็ยังไม่เข้าใจทีแรกนะครับ ก็ยังเคยเก็บลูกที่ฝาดมาบ่อยๆนะครับ แต่มาระยะหลังเริ่มสังเกตดูนะครับ ว่า ลักษณะไหนที่งอมเต็มที่แล้วไม่มีรสฝาดแล้ว ก็ ง่ายๆเลยครับไอ้เจ้าชมพู่น้ำดอกไม้เนี่ยกลิ่นมันเหมือน กุหลาบนะครับดอกกุหลาบกุหลาบมอญกุหลาบพื้นบ้านเราเนี่ยนะครับกลิ่นหอมอย่างนั้นเลย อย่างนั้นเลยเหมือนกันเด๊ะเลยครับ ทีนี้ มันอยู่ในถุงเราแกะดูเนี่ย เราก็เห็นสีมันไม่แตกต่างกันแล้วครับแต่นี่มีข้อสังเกตง่ายๆที่ผมสังเกตนะครับ ก็คนอื่นท่านอื่นถ้าปลูกดูจะไปลองใช้ดูก็ได้ครับคือถ้าเข้าใกล้ ระยะประมาณสัก ครึ่งเมตรนะครับ50 เซนหรือประมาณเมตรเนี่ย ไม่เกินเนี่ยครับถ้าเข้าใกล้ระยะเนี่ยแล้วได้กลิ่นหอมนะครับมันหอมเหมือนกุหลาบเลยหอมลอยมาตามลมเลย แสดงว่า อันนั้นอะชัวร์แล้วครับ งอมเต็มที่แล้วหวานแน่นอนไม่มีฝาด แต่ถ้าเท่ายังถึงขั้นที่ต้องเข้าไปใกล้ๆแล้วไปดมถึงจะหอมนี่ก็เอาไว้ก่อนเลยครับ รอจนกระทั่งกลิ่นมันโชยออกมาก่อนนะครับ นั่นแหละถึงจะใช้ได้นะครับ สำหรับท่านที่ ชอบ กลิ่นกุหลาบนะครับชอบดมกุหลาบดอกกุหลาบกลิ่นกุหลาบเนี่ย ใช้นี่ได้เลยชมพู่น้ำดอกไม้นี่นะครับเอาไปวางไว้ใกล้ๆผมเคยไปวาง เด็ดแล้วก็ วางไว้แล้วก็ยังไม่ได้ชิมนะครับก็มันสุกละ หอมมากครับเหมือนกุหลาบเลย หอมชื่นใจ นะครับเอาไว้แทนดอกกุหลาบได้เลยถ้าใครชอบกลิ่นกุหลาบนะครับ ไอ้ชมพู่น้ำดอกไม้นี่นอกจาก รสชาติหวานหอม มันหวานเย็นหอมๆนะครับก็ใช้ได้เลยอร่อย เรื่องการปลูกเลยครับ มันก็ปลูกไม่ยากนะครับปลูกง่ายๆนะครับเนี่ย ก็เห็นไหมครับโคนต้น อันนี้เป็นกิ่งตอนนะผมซื้อกิ่งตอนมา ถ้าปลูกนับถึงตอนนี้ น่าจะ2 ปีแล้วนะครับ2 ปีนิดๆได้ไหมได้ประมาณนี้ ก็ผมตอนที่ซื้อมามันประมาณ ปี6 ปลายปี64 63นี่แหละมั้งนะครับประมาณเนี้ย ก็จาก2 ปีแล้วครับเนี่ยโคนใหญ่ตอนซื้อมานะครับ กิ่งเท่านี้เลยเนี่ยเท่านี้ที่เขาขายมานะครับผมซื้อมา2 กิ่งอันนี้เนี่ย จากที่มือผมจับเนี่ยนะครับ มันเป็นกิ่งตอนครับจริงๆแล้วมันก็ขยายพันธุ์ได้ เท่าที่ศึกษาอยู่ก็3แบบนะครับก็คือเพาะเมล็ดนี่ก็มันอาจจะกลายพันธุ์นะครับลูกอาจจะไม่โตอันนี้ก็ไม่แนะนำนะครับ แต่เห็นเขามีขายกันทั่วเลยต้นเพาะเมล็ดเล็กๆนะครับ บางท่านก็ซื้อไปปลูกแล้วมันไม่ออกลูก หรือออกช้าก็มาถามว่าทำไมลูกมันไม่โตอะไรเงี้ย ก็ คงได้แต่แนะนำไปว่าถ้าจะซื้อจริงๆก็ให้ซื้อกิ่งตอนหรือไม่ก็กิ่งทาบนะครับ ก็ขยายพันธุ์ก็คือ ทาบกิ่งก็ได้ก็คือเพาะเมล็ดแล้วก็มาทาบต้นที่ออกผลแล้วไป หรือ ตอนกิ่งจากต้นที่ออกผลแล้วไปก็ได้นะครับมันก็ได้เพราะที่ผมซื้อมานี่ก็เป็นต้นตอนนะครับตอนที่ซื้อนี่ ก็ไม่คิดหรอกครับว่าจะได้ลูกชมพูมา เข้าใจว่าจะเป็น สีเหลืองเหมือนที่เคยชิมสมัยเด็กๆนะครับ ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ ไอ้เจ้าชมพู่น้ำดอกไม้นี่ ทีแรกเข้าใจว่าออกเป็นฤดูนะครับปีละครั้งแต่ว่าไอ้ต้นนี้เนี่ยไอ้สองต้นที่ผมมีอยู่เนี่ย โดยเฉพาะต้นนี้ใหญ่หน่อยต้นหนึ่งเล็กกว่านี้หน่อย มันเท่าสังเกตปีนึงมันออก3รอบนะครับผมนั่งนับดู พอออกยาวไปเลย ประมาณ3เดือนแล้วมันก็จะหยุดไปเดือนหนึ่งนะครับพัก ประมาณนั้นนะเดือนหนึ่งแตกยอดมาใหม่ แล้วมันก็ออกดอกอีก พอแตกยอดยอดอ่อนเริ่ม จะแก่นิดนึงก็แตก ดอกออกมาจากยอดนะครับเนี่ยดอกยอกอย่างเงี้ย เห็นนะครับ เนี่ยมีดอกออกมาเล็กๆเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยอย่างเงี้ย จะออกอย่างเงี้ยไปเรื่อยนะครับ วนไปเรื่อยไม่เป็นรุ่นนะครับ ก็เก็บไปละอย่างช่วงนี้ ที่ออกช่วงนี้นะครับนี่ก็จะออกยาวไปเลยเนี่ย ไปยันหน้าฝนนู่นนะครับ แล้วก็จะพัก แต่รุ่นที่ออกมากที่สุดคือช่วงนี้ช่วงหนาวนี่จะออกมากดังนั้นก็จะออกประปรายแต่ก็ออกทั้งปีครับเท่าที่ผมสังเกตดู ปีที่แล้วออกมา3รุ่น ตั้งแต่เริ่มเอามาปลูกประมาณปี4เดือนก็ออกรุ่นแรก จากนั้นก็ออกมาเรื่อยนะครับออกผลมาเรื่อยก็เก็บไปเรื่อย การปลูกก็ไม่ยากครับ ผมก็ปลูกไม่ได้ดูแลอะไรครับเห็นโคนต้นไหมรกเต็มที่ รดน้ำบ้างไม่รดน้ำบ้าง ถ้าเป็นหน้าแล้งก็รดบ้าง 4-5 วันอาทิตย์หนึ่งรดครั้งหนึ่ง ส่วนหน้าฝนนี่ไม่ต้องพูดถึงครับจบเลยไม่มีการรดน้ำเลย นะครับปุ๋ยเหรอครับ ปุ๋ยก็ ส่วนใหญ่ก็ขี้วัวนะครับช่วงนี้มีปุ๋ยหมักก็ปุ๋ยหมักมาใส่บ้าง แล้วก็เอาใบไม้ใบหญ้าหน้าถางหญ้าก็มาผสมที่โคนๆนะครับ ก็งามดีนะครับ สภาพ ดินขึ้นได้ทุกที่แล้วนะผมคิดว่างั้นนะครับเพราะว่า ไอ้ที่ผมปลูกเนี่ยมันเป็นดินลูกรังนะครับเนี่ยดินถม บ้านนี้ผม ถมดินขึ้นมาแล้วประมาณ เมตรกว่ากับ2 เมตรนะครับแล้วก็ปลูกไปเนี่ย มันก็ยังงามดีนะครับ งามมาก พุ่มใหญ่โต นะครับ ก็สรุปแล้วชมพู่น้ำดอกไม้เนี่ยเป็นผลไม้เราผลไม้ดั้งเดิมของไทยนะครับพูดง่ายๆแล้วก็ปลูกง่ายนะครับ ขยายพันธุ์ก็เพาะเมล็ดตอนทาบกิ่งประมาณนี้ได้หมดนะครับ ทีนี้นอกจากจะ หวานอร่อยหอมแล้วมันก็ยังมีสรรพคุณทางยาด้วยนะครับเขาบอกว่ามันเป็น อะไรล่ะมีฤทธิ์เย็นนะครับ บำรุงกำลังบำรุงหัวใจประมาณนี้ครับ สรุปก็คือได้ประโยชน์ทั้งนั้นครับทั้งอร่อยทั้งเป็นบำรุงร่างกายด้วย นะครับ ก็ถึงตอนนี้ผมก็เลยโอ้ ไม่ผิดหวังจริงๆที่หามาปลูกนะครับพอตอนแรกๆก็แค่ติดใจรสชาติก็เอามาปลูก ติดใจรสชาติสมัยเด็กนะครับ ก็เลยมาปลูกไว้ พอมาถึงตอนนี้ มันไม่ธรรมดานะครับพอไปศึกษาจริงๆ ก็นี่ ว่าจะขยายไปปลูกที่สวนนู่นด้วยแต่ว่า มันไม่ค่อยมีคนอยู่นะครับมันไกลบ้านหน่อยแต่ก็ ปลูกไว้นะกินได้กินบ้างไม่ได้กินบ้างแต่ยังไงก็ไอ้ต้นข้างบ้านนี่แหละครับต้นนี้ นี่ห่อไว้เนี่ยเยอะแยะหมดแล้วครับ เดี๋ยวรุ่นใหม่นี่ยังไม่ได้ห่อนี่ยังไม่ได้ห่อ เดี๋ยวจะไม่ทันต้องรีบห่อก่อนนะครับนี่ เพราะว่าถ้าห่อช้านะครับ ถ้าห่อช้าแมลงวันทองมันจะเข้าไปไข่นะครับ อันนี้โดนแล้วมั้งเนี่ย เสร็จแล้วพอลาสุก มันจะเห็น เน่าอยู่ข้างในนะครับเราไม่เห็นว่าผิวสวยมากเลย แต่ว่าข้างในเน่านะครับ เพราะฉะนั้นวิธีที่ปลอดภัยคือห่อแต่เล็กห่อตั้งแต่ดอกบาน ดอกโรยนะครับอันนี้ยังไม่ได้ห่อเลยเนี่ยจริงต้องห่อแล้วนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาห่อก็การห่อก็ใช้ถุงพลาสติกธรรมดาเนี่ยนะผมถุงพลาสติกธรรมดาเนี่ยมาห่อครับ เนี่ย มีเท่าไหร่ห่อไปหมดเลยครับไม่ต้องสนใจว่า จะต้องเด็ดอย่างเงี้ย3ลูกก็ห่อไป3ลูกนี่ครับแต่อยู่ๆไปเดี๋ยวลูกนี้จะร่วงเอง จะเหลือ2เนี่ยนี่เหลือ2แล้วนะครับ สังเกตดูจะร่วงอยู่ในถุงนี่ครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย ร่วง คือถ้าที่ผมสังเกตดู ถ้ามีหลายลูกนะครับก็จะร่วงไปเรื่อยๆอันนี้เหลือลูกเดียวละ จะเหลือลูกหรือ1 ถึง 2ลูกนะครับ ยกเว้นบางกิ่งที่มันมีน้อยนะครับ กิ่งใหญ่แล้วลูกมีน้อย ก็อาจจะเหลือ4ลูก3ลูกก็ว่ากันไปนะครับ อย่างพวงนี้มี4นะครับเนี่ย ยังไม่ได้ห่อ อาจจะเหลือแค่2อันนี้ก็4อันนี้ นี่ก็4แต่เคยมี5อันนี้อันหนึ่งร่วงไปแล้วนะครับ ก็ระยะ ตั้งแต่ ดอกบานนะครับถึงเก็บนี่ก็ ผมนับดูแล้ว น่าจะประมาณ3 เดือนนะครับ เพราะเนี่ยผมห่อไว้ตั้งแต่เดือนอะไรเนี่ยผมมาร์กไว้23 ธันวาครับ ใช่ไหมเนี่ย ใช่23 ธันวา มกรากุมภานี่อีก2 เดือนแล้วครับ2 เดือนแล้ว ลูกช่องหัวแม่โป้งอยู่ครับเนี่ย ใหญ่หัวแม่โป้งหน่อยนะครับลูกประมาณนี้เอง นะครับ2 เดือนแล้วอยู่แค่นี้ แต่สังเกตดูมันจะโตช่วงหลังนะครับช่วงแรกนี่จะช้า เหมือนไม่โต พอเริ่มใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะ เริ่มโตนะครับ ก็สรุปปลูกไม่ยากครับ ถ้าใครชอบใจสนใจก็หามาปลูกกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็คง ฝากไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยว ไปเอาถุงมาห่อต่อครับเยอะแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะไม่ทันแมลงวันทองนะครับ ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ